นิทานอีสปเรื่อง นกกับต้นไม้ใหญ่ ในป่าแห่งหนึ่ง มีต้นไม้ใหญ่สูงตระหง่าน นกน้อยมักมาพักบนกิ่งไม้ของมันทุกวัน ต้นไม้พูดอย่างภูมิใจว่า ดูสิ ฉันทั้งสูง ทั้งแข็งแรง สัตว์ทุกตัวต้องพึ่งพาฉัน นกน้อยยิ้มและพูดเบาๆ ใช่ แต่ต้นไม้ที่ดี ไม่ได้มีแค่ขนาด ยังต้องให้ร่มเงาและที่พักพิงด้วย ต้นไม้หัวเราะ ฉันใหญ่แค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มหรอก ไม่นาน ลมพายุพัดแรง ฝนตกหนักจนสัตว์ทั้งหลายต้องหาที่หลบภัย ต้นไม้ใหญ่แม้จะสูง แต่กิ่งของมันแข็งและแคบ ไม่มีที่ให้สัตว์พักเลย สัตว์ต่างๆ จึงไปหลบใต้ต้นไม้เล็กข้างๆ ที่แม้จะไม่สูงใหญ่ แต่แตกกิ่งเป็นพุ่ม ให้ร่มเงาได้ดี ต้นไม้ใหญ่เห็นดังนั้นก็สงสัย ทำไมทุกคนไม่มาหาฉัน ฉันใหญ่กว่าแท้ๆ นกน้อยจึงตอบว่า ความยิ่งใหญ่ ไม่ได้อยู่ที่ขนาด แต่อยู่ที่ว่า เธอช่วยเหลือใครได้บ้าง ต้นไม้ใหญ่ได้ยินก็เงียบไป และตระหนักว่าตนเองภูมิใจผิดเรื่องมาตลอด นิทานเรื่องนั้นสอนให้รู้ว่า คุณค่าของเราไม่ได้วัดจากความใหญ่โต แต่จากสิ่งดีที่เรามอบให้ผู้อื่น